ตอนนี้กำลังซื้อของไปทำบุญนะคะ
แต่เจียวน้อยแนวนอนอ่ะ
อืม
ทำบุญครับวันนี้ครับเราจะไปคอโดครับจังหวัดคอโด
คอโดจังหวัดคอโดอะไรอำเภอ ตำบล
เพิ่งท่วม ตำบลครับวันนี้ครับเราจะไปคอโดครับจังหวัดคอโด
ไม่หลุดครับผ่านเขาใหญ่มาแล้ว
น้ำไม่โตจะหลุดแล้วนี่
แพ็คน้ำไอ้ตัวไป
น้ำข้างน้ำแพ็คข้างหน้าดังๆอีก
ไปวัดคอโดครับคอโด
เดี๋ยววิ่งไปถ่ายตัวนู้น
ไอ้ก้อนวิ่งไปทางนู้น
ตอนนี้เราก็ถึงปากทางเข้าวัด มงคลรัตน์แล้วนะคะ นี่เราก็ถึงทางเข้าวัดแล้วนะคะ มีรูปปั้นช้างอยู่ข้างหน้า ตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะคะวัดมงคลรัตน์ตำบลคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
เฮ้ยรถเข้ามาทางนี้ด้วย
วันนี้น่าจะมี นักท่องเที่ยวมา
วัดมงคลรัตน์นะครับ ตำบลคอโคใช่ไหม
ตำบลคอโคบ้านตะโกตำบลคอโค
นำทีมโดยบางให้กู้ครับ ผู้เต็มที่ผู้เต็มที่
มาที่ก็มาที่หาที่ไปเที่ยวก่อน
ก็มี
มอเตอร์ไซค์มั้ง
บุญวัน
มอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
เข้าพรรษาเข้าพรรษา
ไปขับรถแค่40 นาที
ไม่กูไม่มีตังค์เติมน้ำมันซื้อน้ำซื้อนมมีปัจจัยมาถวาย เล็กๆน้อยๆครับ
เอาคุณมีอยากมีแค่นี้ เข้าตาเลยเนี่ย
ดูกัน วันนี้มาสี่คันครับ
ไอมาสี่คัน เขาเรียกว่าอะไรเฮ้ยเราต้องหาข้อมูลกันเขาเรียกว่าอะไร
เขาไม่มีป้ายติดหรอวะว่าคืออะไร เราไหน
อ๋ออันนี้เป็นสรีระสังขารหลวงปู่ทวน
ไม่ดีไปถวายตรงไหน มั้งตรงนี้เปล่ามันมีพระอยู่อ่ะ
ไม่ตกแต่งเลย
เฮ้ยเสียงดังเท่าไหร่วะ โอ้ยด่าด่าคนเอาแอป
ตกแต่งได้ เออได้แค่นี้เลย นี่ช่างสี
เราต้องไป
ไม่กว่าเอาน้ำไปบริจาคน้ำท่วมดีกว่า
เนี่ยน้ำท่วม ไปถึงไหม
เอาไปกี่แพ็ค กี่แพ็ค
จะวะ
จะไปเจ้าวาเลยเหรอ
ต้องเอาฝาลง
ใช่ใช่
มันอ่อนอย่างนั้น
ทำบุญครับวันนี้ครับ
เขาไปอยู่ข้างหน้าเลยโต๊ะอยู่หน้าเลย
และอนุโมทนาบุญ เปิดทางบุญ เปิดทางสว่าง เปิดทางบารมี เปิดทางมงคล เปิดโชคลาภเงินทอง ความมั่งมีสีสุข ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขออานิสงส์ผลบุญ ที่ข้าพเจ้า ได้น้อมถวายจตุปัจจัย ดอกไม้ธูปเทียน และของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้า อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุข มีความเจริญ มีความก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน ในกิจการ ในครอบครัว มีโชค มีลาภ มีสุขภาพแข็งแรง มีพลานามัยที่สมบูรณ์ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้สมดังความปรารถนา ทุกประการเทอญ สาธุ มหาปุรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
ตอนนี้เราก็ทำบุญถวายของเรียบร้อยนะคะ ก็ตัว
เราออกไปจากชีวิตภาคเหนือ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างหลัง
วันนี้เราพาชมวัดนะครับ ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วครับ
นี่สร้างเสร็จแล้ว
วัดมงคลรัตน์นะครับตำบลคอโคนะครับ จังหวัดนครราชสีมา
เย่โตคนลบอ่ะมังกร
อย่าดู ดูการ์ตูนเยอะบอลเยอะเลย นี่ทำได้สวยเหมือนกันนะ
มาจาระเม็ดมาจาระเม็ด
นี่ครับผู้ร่วมทำบุญวันนี้ครับ ครับ
ร้อนเริ่มร้อนแล้วใช่ไหมเริ่มร้อนแล้ว
อ๋อมันใส่ข้าวได้นี่ไง
ใครมีคนไป
เราพาไปดูช้างครับ
รู้ผมหมุนช้าง ช้างสามเสียงใช่ไหม
นี่ของเราขนาดนี้แหละ
ไม่ก็ติดต่อไงติดต่อราขาเลขาหน่อยนะ
อ้าวอ้าวอ้าว ไอ้ก่อนจะเปลี่ยนยุคแล้วบ่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ นี่จะเป็นพระห้าองค์ บรรยากาศ นี่ก็จะเป็นเสียนช้างสามเสียน
ต้องมีแต่คนมาแล้วก็ต้องแอบดู
มันคาบอะไรมันอ่ะ ไม่รู้ไม่ได้ถามเหมือนกัน ไหน คาบนั้นคาบปูน
จัดบทจิ๋มหาย
เนี่ยมา ไม่ใช่เขาปิดไม่ได้หรอผู้ช่วยวัดเอากระมัง
แตก
หน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
อุ้ย ไม่ของตะบังเหมือน
มาพันล็อกไปเลยนะนี่ นี่ต้องเก็บของไปอ่ะ อันนี้ไม่ใช่นะ ถ้ามันกินหมดเลย
นี่จะเป็นอาหารปลานะครับ
แต่ไม้แล้วบอก
ขอตังค์5 บาทหน่อย
โต
แต่นู่น
เอาลงไป
แต่นู่น ลงไปนู่นเลย
เนี่ยแล้วก็ให้ตะกล้องอยู่ตรงมดแดงซะด้วย
กดถ่ายภาพนิ่งให้ด้วยนะ
ได้ เอาลงมาว่ะ
ยังไง เฮ้ยทำไมเราไม่เอาตรงนี้วะเนี่ย แล้วตรงเนี้ย เห็นไหม
เล่นแล้วเล่นแล้ว
เนี่ยแบบตอนไปดำน้ำอยู่101อ่ะปลาเยอะอย่างนี้แหละ
ถ่ายแนวตั้ง ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอ
เอารูปก่อนอ่ะ ไป
เดี๋ยวให้พวกเขาไปก่อน
เฮ้ยอยากจับปลาส้มจับปลาด้วยจับปลาด้วย นี่ล้อปลาส้มมาให้หน่อย
4K 60บอก พี่บัง 4K 60บอก
เดี๋ยว เฮ้ยปลาดุกตัวโคตรใหญ่อ่ะ ตัวถ่ายปลาด้วย
เรียกปลาเดี๋ยวฟังนี้มันเป็น ก็ไม่แปลกหรอกที่จะตัวใหญ่ดูกูว่ะ
เออยา บาป เราจะมากินแล้วไม่อยากจับปลาไอ้ปลาส้มๆอ่ะ ปลาไหน ลูกมันแม่
บังบนหัวฉันนะ
ปลาดุกตัวโคตรใหญ่อ่ะ เฮ้ยทำไมมันอ้าปากมันคงใช้จมูกกินมั้ง
เนี่ย เฮ้ยนี่ ปลาอะไรอ่ะเนี่ยไอ้บอล
ปลาสวายปลาดุก
ไม่
ดุกปลาอะไร
ตัวใหญ่นี่คืออะไรวะ
เฮ้ยเต็มเลยว่ะ
อะไร
เฮ้ยลูกมันไม่ได้กินนั่นน่ะ
นี่ถ่ายหน้านี่
ลูกมันไม่ได้กินให้ลูกมันบ้างเลย
เดี๋ยวมันก็กินโทรศัพท์
ไปที่ไหนนะ
เฮ้ยบังให้กูอีกแล้ว
วันนี้ใครเป็นหัวหน้าแก๊ง
บัง
บ้างอื่น
แล้วเข้าบ่ายจะมาบ่ายสาม
ไม่บัง
สายก็เขาอีก
เอาอีกได้ไหมอ่ะ
นู่นเลย
เคพี่
แบ่งกันกิน
รุ่นนี้กำลังพอต้มเลย
เย้ นี่ปลาดุกตัวเข้าใจอ่ะ รุ่นเนี้ยต้มใส่ใบอีออมอ่ะ ครับ
เฮ้ย ยังนั่งว่ะ
ให้อาหารปลาครับวันนี้ครับ
ตอนเช้าก็ปล่อย ปลา ตอนกลางคืนก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัว
อืม
เฮ้ยมันมาทางนี้แล้ว
แบ่งกันกินนะปลาใน
นี่จะนอกเหรอ
พี่กรณ์ระวังพี่กรณ์ระวังพึ่งต่อยนะ
ไปนั้นยัง
ไปคลิปเอาไป
ต่อย
ในคลิปบอก
อืม
โอเค60
ใหญ่มากเลย อืม ตัวนี้ ปลาดุกดิ
นี่ปลาดุกตัวโคตรใหญ่เลย เอ้าติดน้ำแหม
กำลังขึ้นไปดูสังขารหลวงปู่ทวด
จะดึงก็ดึง
ธรรมสถาน มนเทียนธรรมนะครับวัดมงคลรัตน์
เหมือนลุงพลป้าแตนอะ
จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เชิญเสี่ยงเซียมซี
18ให้18งวดนี้แหละ งวดนี้นะครับ อ่านให้ฟังหน่อยอ่านให้ฟังหน่อย
ใบที่18พยากรณ์ สุนทรเฉลย ด้วยกุศลบุญเคยสร้างไว้ปางก่อน มาเพิ่มพรแก่ชีวิตให้สมหมาย
ไม่ได้ขโมย จริงๆไม่ได้ขโมย มึงก็ไปที ไม่ได้ขโมยคือเอามาสี่ถุงเลยซื้อมาเองถุงเลย ให้มึง เดี๋ยวไปเอาไปคืน
เอาเราไปเลย
เอาไปคืนที่ไหน